สวัสดีครับผมนะเก่าพบกับเซลมิน thorauto คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมมีกระบะพันแกร่งมาอีกหนึ่งคันนะครับผมนะกับเจ้า Nissan Navara นะครับผมนะ 2.5e Black Edition ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 12,000 โลเท่านั้นนะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมนะเก่าพบกับเซลมิน thorauto คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมมีกระบะพันแกร่งมาอีกหนึ่งคันนะครับผมนะกับเจ้า Nissan Navara นะครับผมนะ 2.5e Black Edition ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 12,000 โลเท่านั้นนะ ก็ไปชมรายละเอียดตัวรถนะครับผมนะยังไงฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ thorauto ให้ทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่ะเรามาเริ่มที่รายละเอียดตัวรถกันเลย นะด้านหน้านี่ไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมนะยังมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในโคมยังมาพร้อมกับไฟ daytime หล่อๆมาให้กันเลยนะ ยังพร้อมกับไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับผมนะแล้วดูคิ้วรอบไฟตัดหมอกนะเป็นแบบสีดำแบบ piano black แบบนี้เลย มาต่อที่กระจังหน้า กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะรักกับสีดำแบบ piano black นะตัดช่องระบายอากาศด้านในนะเป็นสีเทา สวยนะดูโลโก้ nissan นี่ใหญ่มาก นะแล้วดูชายล่างนะครับผมนะเป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้เลย นะตัดความ sport design มาให้กันเลยนะครับผมนะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดในขั้นต่อไปนะครับผมนะยังไงก็ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับผมนะถ้าใครดูจากคลิปนี้มานะผมให้ไปเลยพรม diamond cut 6D นะหรือกล้องบันทึกหน้าหลังนะผมจัดเต็มระบบให้เลยนะพี่ๆนะมาต่อที่รายละเอียดด้านข้างพี่เห็นคิ้ว ซุ้มล้อนี่ไหม สีดำแบบนี้นะพี่นะ มันดูดุดันมากๆนะครับผมนะแล้วดูนี่เป็นน็อตแบบ หกเหลี่ยมเลยนะ มาให้แบบนี้ตัดความ sport design สุดๆนะเพราะตัวนี้เป็นตัว Black Edition เลย มาต่อที่ล้อนะครับผมนะเป็นล้อสีดำตัดความคมเข้มอีกแล้วนะครับผมนะแล้วอยากจะบอกว่าเลขไมล์แท้ไม่แท้นะพี่อันนี้ยางปี 19 ยางติดรถตรงรุ่นนะพี่นะ ยางติดรถตรงรุ่นแบบนี้เลยแล้วดูซุ้มล้อด้านใน กว้างๆแบบนี้นะผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะพี่นะไม่มี รอยยางมะตอยนะครับผมนะหรือคราบอะไรเกาะติดเลยนะพี่นะอันนี้เป็นแค่ฝุ่นเปื้อนๆเฉยๆมาต่อด้านข้างนี้ ดูติ๊กเกอร์นะสไตล์ Black Edition นะพี่ สวยมากนะแล้วมาต่อที่บันได ชายล่างนะซ้ายขวานะครับผมนะเห็นไหมคิ้วสีส้มตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นสีดำแบบ piano black ด้วยนะแล้วก็ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวกันเลยนะครับผมนะกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะแล้วมีติ๊กเกอร์คาดนะ คาดมาให้แบบสวยงามเลยครับผมนะแล้วก็กระจกมองข้างนะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเป็นแบบ LED ด้วยนะคันนี้นะ ได้เป็นกุญแจแบบ smart key นะคันนี้ แล้วก็ ภายในผมเปิดให้ดูทั้งสองอันเลย กว้างขวางไหม ภายในคุมโทนด้วยกับสีดำแบบนี้นะแล้วดูตัวเบาะนะ เย็บกับด้ายสีน้ำตาลนะ ตัดความคมเข้มอีกแล้วคันนี้นะครับผมนะเนี่ยพยางครบแล้วดูเบาะแคปด้านหลังเนี่ย พลาสติกยังไม่ออกนะแล้วพลาสติกคุมนี้จากโรงงานยังไม่เอาออกนะใหม่ไม่ใหม่อ่ะพี่คันนี้ นะดูนี่พลาสติกยังอยู่ครบนะพี่พลาสติกยังอยู่ครบแบบนี้นะแล้วได้ยางปี19ตรงรุ่นนะพี่นะ คือยังไม่ได้เจ้าของเก่านี้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับผมนะแล้วผมให้ดู ในส่วนของเม็ดอาร์ค นี่นะพี่นะเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวมาให้แบบนี้เลยนะพี่ นะแล้วเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผมนะไม่คม ไม่คมนะพี่แล้วดูเนี่ย น็อตไม่เคยขยับเลยนะ พี่ดูน็อตไม่เคยขยับเลยนะบานพับใหม่ๆแบบนี้ บานพับใหม่ๆแบบนี้เลยพี่แล้วดูตัวตั้งศูนย์ประตูตรงนี้นะครับผมนะยังเป็น จุดเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับผมนะเห็นไหมดูน็อตตัวนี้ ยังไม่มีรอยประแจเลยอ่ะ ใหม่จริงคันนี้ใหม่มากนะฟรีใหม่ๆแบบนี้นะพี่นะแล้วดูยังได้กันศาสตร์ มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับผมนะได้ทั้งตัวประตูและตัว smart cab มาให้ด้วยนะ แล้วก็นี่ฝาถัง เปิดได้แบบนี้นะสวยๆแจ่มๆไปเลยพี่ดูคิ้วซุ้มล้อด้านหลังเนี่ย เป็นไงครับ มีให้ทั้งสี่ซุ้มล้อเลยนะครับผมนะแล้วพี่มาดูภายในตัวนี้กันตัวคัสซีกัน คัสซีใหม่ๆแบบนี้พี่สีดำแบบนี้นะไม่มีรอยขึ้นสนิมเนี่ยแล้วก็ไม่มีร่องรอยการผ่านการใช้งานหนักมาเลยนะครับผมนะนี่สติ๊กเกอร์ตรงรุ่น Black Edition มาให้แบบนี้ดูสติ๊กเกอร์แล้วพี่ดูในส่วนของโครงสร้าง ครับผมไม่มี รอยจุ๊บหรือรอยบุ๋มนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยพี่เหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลย แล้วมาที่ด้านหลังกัน ที่ด้านหลังเห็นไหมว่า จะเป็นเหมือนสปอยเลอร์นะถ้าเปรียบรถเก๋งก็คือเป็นเหมือนสปอยเลอร์นะอันนี้เพิ่มความ sport design เข้ามานะครับ นะแล้วก็ได้ที่เปิดฝาท้ายเป็นสีดำ มีกล้องมองหลังให้โลโก้ nissan จัดเต็มระบบมาเลยพี่แล้วดูมาดูที่ liner ได้เป็นตัว liner ของ nissan เลยนะแท้โรงงานนะ liner nissan แท้โรงงานนะพี่นะดูนี่ มาดูตรงนี้นะ ว่ารถผ่านการใช้งานหนักหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานหนักนะ พี่ดูตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะพี่แล้วน็อตนี่เดิมน็อตเดิมเดิม น็อตเดิมแบบนี้พี่ นะแล้วดูเม็ดอาร์คตรงนี้ดูน็อตตรงนี้นะ นี่เม็ดอาร์คเรียงแบบนี้นะครับผมนะไม่มีขยับเลยนะน็อตนี่บอกเลยแล้วดูฝั่งขวา ทั้งซ้ายและขวาเดิมๆเลยนะพี่ นี่น็อตเดิมไม่เคยขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้พี่ โหแล้วดู liner ไม่มีรอยเลยนะ liner ไม่มีรอยเลยนะ มาชมในส่วนของ โครงสร้างด้านขวากันบ้าง นี่โลโก้ Black Edition อยู่ครบคิ้วซุ้มล้ออยู่ครบไม่มี รอยแตกเลยนะครับผมนะเดิมๆแบบนี้เดิมสนิทเลยพี่แล้วดูคัสซีด้านขวากันบ้าง เห็นว่าไม่มีรอยสนิมเลยนะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะรถคันนี้ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะพี่นะแล้วในส่วนของไฟเบรก ดวงที่3นะอยู่ตรงบนหลังคาด้านหลัง อยู่บนหลังคาด้านหลังนะพี่ นะเดี๋ยวผมมาดู ในส่วนของด้านขวากันบ้างนะครับผมนะห้องโดยสารด้านขวานะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ทั้งสองอัน เห็นไหมใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มจากที่ เม็ดอาร์คก่อนเลยนะ ที่ดูเม็ดอาร์คที่ประตูนะ เดิมๆแบบนี้นะลูบไปนี่ไม่มีคมนะครับผมนะถ้าเม็ดอาร์คเดิมโรงงานจะไม่มีคมนะ ลูบไปนี่คือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยพี่นะ แล้วก็นี่ โครงสร้างด้านขวาเป็นไง บานพับใหม่ๆแบบนี้นะดูน็อตเดิมๆ ไม่เคยขยับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนี่ ดูแต้มจากโรงงานยังอยู่เลย แต้มสีจากโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วมาชมในส่วนของตัวคนขับกันบ้าง นี่เลื่อนได้แบบนี้นะ พวงมาลัยนะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multi นะ multifunction นะครับผมนะทั้งซ้ายและขวานะครับผมนะแล้วก็ เลขไมล์เป็นแค่ 12,000 โล ในส่วนของเป็นวิทยุ CD MP3 นะครับผมนะแต่มีตัวกล้องถอยหลังมาให้ด้วย คันนี้นะได้แอร์แบบอนาล็อกไอเกียร์ manual 6 speed เลยนะครับผมนะคันนี้ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วมีที่วางแขนที่พักแก้วหรือว่าที่เก็บสัมภาระตรงนี้ได้ด้วยนะแล้วก็นี่ชาร์จแบต มีให้ในที่เก็บสัมภาระตรงนี้เลย นะครับผมนะแล้วในโซนของเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมนะแล้วตรงกลางจะเป็นผ้านะระบายความร้อนได้ดีมากๆแล้วเป็นลายหมากรุกสวยๆแบบนี้พี่ นะเบาะเป็นโยกนะปรับสูงต่ำได้นะครับผมนะปรับสูงต่ำได้คันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องใหม่ๆแจ่มๆไปเลยพี่เดี๋ยวให้ดูนะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะเครื่องแห้งๆเครื่องแห้งๆกันเลยคันนี้ นี่เป็นไง ดูนะห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เพราะว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆพี่ นะนี่กรองแอร์ไอ้กรองอากาศมีให้ตรงนี้นะครับผมนะแล้วพี่ดูนะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับผมนะแล้วนี่ เดิมๆแบบนี้ดูเม็ดอาร์คนี่เรียงเป็นแถวให้แบบนี้เลย นะเดี๋ยวไปดูเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายกันบ้างนะ นี่เป็นไงฝาโปร่งเดิมๆนี่โครงสร้างเดิมๆนะทั้งขวาและซ้ายดูเม็ดอาร์คนี่ เรียงแถวมาให้แบบนี้เลยนะ นี่เดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะพี่ นะแล้วได้ฝากระโปรง เดิมโรงงานมาให้กันด้วยนะครับผมนะ นะครับผมนะอย่าลืมนะใครสนใจนะคันนี้ Nissan Navara 2.5E Blackedition คันนี้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 12,000 โลนะพี่ หากสนใจนะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาท ตลอดอายุสัญญานะพี่นะเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเลยไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่าน นะครับผมนะอย่าลืมนะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ